โอเคครับมาอยู่กับเกม บททดสอบความเป็นคนไทย ก็ต้องบอกก่อนเลยว่าผมนั้นเป็นคนไทยแต่เกิดมาจากประเทศไทยปัจจุบันอาศัยอยู่ที่กรุงเทพมหานครเอาเป็นว่า เกมซีรีส์นี้ผมไม่เคยเล่นเลย และวันนี้เราจะมาลองกันนะครับกับเกมแรกของซีรีส์KUUKIYOMIในประเทศไทยของเราไปกันเลยหลังจากพิจารณาสถานการณ์ตรงหน้าแล้วคุณสามารถเคลื่อนที่สิ่งที่มีสีแดงบนจอด้วย ดับเบิลยู เอ เอส ดี และ Space Bar แต่บางครั้งก็ไม่จำเป็นต้องเคลื่อนที่อะไรคุณสามารถลองพิจารณาดูและทำในสิ่งที่คุณคิดว่าเหมาะสมได้เลยถ้าคุณต้องการหยุดเล่นกดปลดปลดกดปลดปลด <laughs> มาเริ่มกันที่บทที่หนึ่งครับ บททดสอบบทที่หนึ่ง คืออะไรกัน อันนี้เหมือนจะอยู่บน อ่า เหมือนจะอยู่บน สนามบินเราอยู่ที่สนามบินแล้วตอนนี้ก็มีคนมาอ้าวเดี๋ยว ขณะนี้เวลาแปดนาฬิกา หยุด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 เออ นี่ครับ เวลามีเพลงชาติเราต้องยืนตรงเคารพธงชาติ ต่อไปครับคือแท็กซี่เอ็งโชคดีนะที่ลุงขับผ่านมาพอดีอ่ะไม่งั้นนะโอ้ยเอ็งได้รอรถอีกชั่วโมงแน่เลยที่เพิ่งเคยมาประเทศไทยครั้งแรกเหรอหนุ่ม เออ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 ครับครับครับลุงขอบอกเลยนะประเทศไทยเนี่ยดีที่สุดในโลกแล้วล่ะนะครับครับผมครับผมเอ็งว่ากันไหมเออใช่ใช่ครับลุงใช่ แต่แต่ทีนี้เปลี่ยนไปเยอะแล้ว ใช่ใช่ครับใช่ครับเออเชื่อไหมว่าลุงขับแท็กซี่มาสี่สิบปีแล้วเออเออดีดีครับลุงเดียว เออ ลุงยังจำรถครั้งแรกได้อยู่เลยนะตอนนั้นลุงก็นะ ครับครับลุงลุงง่วงลุงกิน มาครับเจ้านายไม่อยู่บ้าน ต้องไม่ให้ใครบุกรุกบ้านนี้ หน้าที่ของ Ryucius ในวันนี้คือเห่า แล้วเวลาคนมาแล้วก็เห่า ไม่ให้ครับเราเป็นหมาที่ดี อุ๊ย เชิญจ้า เราปล่อยหมาเข้าไปครับเฮ้ยแขกแขกมาแขกมาเห่าเห่าไล่แขกไล่แขกไม่ให้เข้าเว้ย เราเป็นหมาเราต้องเห่าทุกคน แขกก็เจ้านายมากูก็เห่าเหมือนกันเห่าแม่งเลย <laughs> จบสิ้นแล้ว แม้แต่เจ้านายก็เห่าเจ้านายก็มีหัวใจ เฮ้ย ว้าวเหรอ อ๋ออ๋อว้าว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 เราต้อง สูงสูงครับสูงสูง สูงสูงประมาณนี้ไหม ถ้าถ้าถ้าสูงเอ้ยเฮ้ยคนลอยไปแล้ว กะเพรานรกแตกโดยคุณป้าขอไม่เผ็ดครับป้า ไม่เผ็ดของเราไม่เท่ากันหนุ่มเอาพริกไปเลยสามสี่เม็ดห้าเม็ดหกเม็ดเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด นี่ครับเวลาไปสั่งคุณป้าบอกไม่เผ็ดคุณป้าจะสั่งให้ผมแบบนี้ตลอดอ้าวเฮียร้านไฟไหม้ <laughs> มาเราขี้เราต้อง โอ้ฉีดสายฉีดตูดโอ้ โอ้ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว เออเออโอ้โหชิบหายสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ได้ไม่ได้สิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์เราต้องยืนรอก่อน ความรู้ท่วมหัวเอาตัวรอดได้ดีเหมือนเดิมแม่งเอ้ยมันมีผีจริงด้วยนะตรงนั้นอ่ะกระจกวิเศษเอ๋ยใครงามเลิศสุดในปัตตภี บอกเลยว่า โอ้เดม นะครับต้องเป่าลมเป่าลมเป่าลมไม่แห้งเสร็จแล้วไปเช็ดทิชชู่แล้วก็ทิ้งนะฮะแล้วก็ไปเช็ดที่เสื้อเพื่อนต่อ <laughs> เลวที่สุดในโลกไม่ได้การแล้วเยาวชนมีปัญหา มีปัญหาที่ญี่ปุ่นครับส่งคอนครูไป นะครับยิงยิงเนี่ยอ้าว เต็งทายาให้เขาหน่อยสิเต็งเต็งโดนอะไรมา จึบ จึบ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 เฮ้ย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 เห็นเลขเห็นเลขชิบหายถูกจนเห็นเลขไอติม ไอติมในประเทศไทยครับ เรียกยังไงแม่งก็ไม่หยุด เป็นอย่างนี้ตั้งแต่เด็กแล้วไม่รู้หูหนวกหรืออย่างไรเวลาเรียกไปเนี่ยไอติมไอติมวิ่งออกไปข้างนอกครับมีเร่งเครื่องหนีด้วยกูเคยเจออยู่รอบหนึ่ง สงกรานต์ครั้งแรกจะเล่นน้ำให้หนำใจเลย กูฉีดกูฉีดกูฉีด เฮ้ยคนทำงานคนทำงานมาต้องฉีดฉีดไม่เล่นครับไม่เล่นครับพี่ มามามากูก็ฉีดฉีดหมดครับฉีดหมดครับสงกรานต์ประเทศไทยไม่มีใครไม่เบียดฉีดฉีด ไม่เล่นครับพี่ไม่เล่นไม่เล่นดืด เฮ้ยไม่เล่นน้องไม่เล่นทำงานทำงานทำงานอืมเรียบร้อย มีวันหนึ่งผมนั่งวินไปกับแฟนตอนอยู่ที่ที่มอนะครับกำลังนั่งวินออกไปปากซอยมันยังไม่ถึงช่วงสงกรานต์เลยมั้งตอนนั้นยังไม่ถึงวันเล่นเลยแต่มันมีไอเด็กคนหนึ่งครับออกมาเล่นอยู่หน้าหอ เลยมันก็ฉีดน้ำ ฉีด อย่างเงี้ยเลยเนี่ยแฟนผมกับผมก็นั่งวินไปสองคนนั่งไปฟึ๊บ นี่เด็กไอ้เหี้ยนั่นมาเห็นแม่งก็ละเห็นละมันก็รับฟังละเอ๊ะ ขับมาละแต่งชุดสวยแล้วแล้วมันก็ฉีดเต็มหน้าแฟนผมเลยแฟนผมก็ตะโกนด่าไปเลยเด็กเปรตจิตวิญญาณคนใต้มาคือถ้าไม่ได้นั่งวินมาแล้วเดินมาเฉยๆแฟนผมลงไปกระทืบเด็กแน่นอนวันนั้น เฮ้ย มีอะไรอะ <laughs> ว้า กูว่าละ เร่งสัญชาตญาณคนไทย อันนี้ใครอ่ะเจ้าชายเหรอ เฮ้ย เที่ยงคืนแล้ว โอ้ซินเดอเรลล่า ซินเดอเรลล่าทำรองเท้าตก อ่ะซินเดอเรลล่าอยู่ไหนลองไปถามคนนู้นดูสิ ติดหนวด เออติดหนวดติดหนวดในละครนี่พระเอกต้องจำไม่ได้นะครับเพราะงั้นเราต้องไปหาคนอื่น รายการนี้เป็นรายการไม่ทั่วไปไม่เหมาะกับผู้ชมทุกวัยเราต้องเซ็นเซอร์อะไรครับเซ็นเซอร์อะไรครับแบบนี้ สังคมคดีสังคมอันดีของไทยเราต้องเซ็นเซอร์ ตรงนี้ครับผม เออได้ได้เวลาไปทำงาน เออขออีกขออีก <laughs> ขออีกสิบนาทีเออเออไม่ได้แล้วขอขอขออีกสิบนาทีแล้วกันขอ โอ้ครึ่งแล้วเนี่ยขอขออีกสิบนาทีขออีกสิบนาที โอ้ยแปดโมงแล้วชิบหายแล้วต้องไปทำงานแต่ขออีกสิบนาทีเออ ชิบหายตื่นมาเที่ยง เอาละครับปวดหลังกันเลยอ่ะโอ้ย โอ้ยโอ้ยเราต้องจัดท่านั่งให้มันดีๆครับออฟฟิศซินโดรมแบบเรา ต้องจัดท่าให้มันโอ้ my god ไปได้ถึงไหนวะเนี่ยโอ้โห the fuck อะไรอ่ะโอ้โห โอ้โห โอ้โห ฉันจะโชว์ฝีมือทำอาหารเอง เฮ้ย สับปะรดบนพิซซ่า ใส่ดิใส่ประเทศไทยกูใส่ประเทศไทยกูใส่หมดโอ้ my god บอกเลยคนอิตาลีนี่จะแบบโอ้ mamma mia mamma mia โอ้ mamma mia เปิดไฟ เฮ้ย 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 เฮ้ยเอาเอาน้ำมาจากไหน นี่ เนี่ยอู้ God damn เฮ้ยเฮ้ยเล่นเฮียอะไรเปลืองไฟโอ้ยโทษครับ โทษครับขอโทษครับ นิ่งๆหน่อยนะต้องได้ถ่ายรูปครับ เราเป็นช้างที่ดีครับมีแมงมีแมลงอยู่ตรงหน้าเราก็เราก็ต้องสะบัด ไล่ออกให้หมดนะฮะหลังจากที่สะบัดออกหมดแล้วเนี่ยเราก็จะหมุนแล้วก็โชว์โชว์ปั่นแบบนี้เป่าไป จะบอกว่าแบบเมื่อกี้ผมก็ทำได้ โอ้ยไม่ได้แล้วปวดฉี่ เอ้ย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 โถเด็กโถเด็กโถเด็กโชคดีน้องโชคดีโชคดีโชคดีอ่ะลอยลอยไปแล้วลอยไปแล้ว สรุปไอเด็กคนนั้นครับเยี่ยวแตก อุ้ยตายไม่ได้เจอกันนานเลยนะคุณ อ๋อจริงด้วยกี่ปีแล้วเนี่ยนี่ฮะแม่เราคุยกับป้าข้างบ้านนะฮะแล้วเขาก็คุยกัน ตลอดไปเลยแหละจะบอกให้ถ้าเราไม่ไม่ทวงแม่เราไม่ไม่ดึงกระชากแม่ออกมาเขาก็จะคุยแบบนี้ตลอดไปนะฮะเนี่ยมืดแล้วโตแล้วคุยกันจะโตแล้วนี่ครับแก่แล้วครับตอนนี้เริ่มถือไม้เท้าแล้วแม่ครับแม่คุยเสร็จหรือยังลูกค้าชื่ออะไรนะคะ หนูดีค่ะ ว้าว ว้าว ลูกค้าคุณดู โกโบริ ครบหนึ่งปีแล้วที่นะ ไม่คิดเลยว่า เวลาจะผ่านไปเร็วขนาดนี้ เสียดายจัง จะมีเรื่องสนุกอีกเยอะเลยที่ยังไม่ได้พานายไปสัมผัส ไม่ว่าพวกอาหาร หรือที่เที่ยวต่างๆฉันอยากรู้มากเลยว่า ถ้านายได้ลองเนี่ยจะเป็นยังไง เพื่อนแบบนายที่เข้ากับคนแบบฉันได้ขนาดนี้หาไม่ได้ง่ายๆเลย นายพยายามทำตัวแบบที่ว่าเข้าเมืองตาหลิวต้องหลิวตาตามหรือเปล่า แต่การที่นายโดนผีหลอกหรือติดละครไทยก็จะเกินไปหน่อยนะ ฉันว่านะการที่นายใส่ใจคนอื่นเสมอ นี่ต่างหากที่ทำให้นายเข้ากับฉันได้ หลายครั้งแล้วถึงแม้ว่าฉันจะไม่ได้ร้องขอออกมา นายก็ได้ช่วยฉันไปซะแล้ว การใส่ใจคนอื่นแบบนั้นน่ะ ไม่ว่าที่ไหนในโลกก็ต้องจะต้อนรับนายแน่ และนี่คือเวทมนต์ของ การอ่านบรรยากาศในแบบของคนญี่ปุ่นกันนะ บางทีฉันอาจจะต้องลองใส่ใจคนรอบข้างแบบนายดูบ้าง ดูเหมือนว่า ฉันจะได้เรียนรู้อะไรจากนายอีกแล้ว ยังไงก็ ขอบใจนะ <laughs> คุณเป็นคนไทยในแบบแกงมัสมั่นครับผมผลสรุปสุดท้ายออกมาเป็นแบบนี้คุณเป็นคนที่ใช้ชีวิตเต็มไปด้วยความเฮฮาแต่ก็มีด้านที่อบอุ่นด้วยน้ำใจที่คอยช่วยเหลือผู้อื่นถึงแม้บางทีมันจะเป็นข้ออ้างในการเล่นตลกแต่มันก็ทำให้คุณดึงดูดผู้คนใหม่ๆเข้ามาในชีวิตได้เสมอครับสามัญสำนึกของเราอยู่ที่สี่สิบสัญชาตญาณสามสิบอารมณ์ขันสี่สิบแปดน้ำใจสี่สิบสี่และมีความมีประสบการณ์นี่คือยี่สิบหกเท่านั้นเอง ประสบการณ์ของผมอาจจะยังน้อยเกินไปในฐานะของคนไทยคนหนึ่งนะครับแต่ก็ไม่เป็นไร ก็เป็นเกมที่สร้างสรรค์มากสนุกมาก เออสนุกจริงๆนะถูกใจคนไทยอย่างผมแน่นอน นะแล้วก็หวังว่าทุกท่านที่รับชมอยู่ตอนนี้ก็จะได้รับความสนุกไปด้วยนะครับ เอาไปว่า เอาวันนี้เท่านี้ก่อนแล้วกันอาจจะมีโหมดอื่นที่น่าจะมีให้เล่นอีกเยอะแยะเลยแหละแต่เดี๋ยวไว้ดูก่อนนะครับว่าจะมีเวลาว่างมาเล่นตอนไหนสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมมากๆติดไว้เจอกันในคลิปต่อไปครับบ๊ายบาย